แคปเป้ชิดาน
โซน jungle นี่เครื่องเล่น jungle ไต่เชือก cable wall โอ้ อันนี้จะเป็นโซน surf อ่าเขาเล่น surf อยู่ไปดูเขาเล่น surf อะ ดูเขาเล่น surf โอ้นี่เป็นโซนผู้ใหญ่ มาแล้วมาแล้ว โอ้ อ่านี่มาดูอีกโซนนึงนี่โซนของผู้ใหญ่ มาแล้วอ่าไป ในถ้ำนี้จะเป็นอะไรไปดูสิ อ๋อมีของกินเหรอคะ ในถ้ำมีของกินไหนลองไปดูสิ อ๋อมีของกิน อันนี้เป็นโซนล่องห่วงยางนี่ Adventure River เป็นโซนล่องห่วงยาง ใส่ใส่ชูชีพก่อน ชู ใส่ชูชีพเอาฟางใส่ เอาอเล็กเหรออเล็กอยู่ไหนอ่ะ นู่นน่ะอเล็กอยู่นู่นอเล็กเหรอ อ่า นั่งหันหน้าไปทางนี้หันหน้าไปทางนี้อ่าเอาขาไปทางนี้ อ่า อ่าใช่อย่างนั้นแหละ <laughs> มามามา ไปแล้วล่องแพกัน เห็นไดโนเสาร์ไหมปัง เห็นไดโนเสาร์ไหมน่ะ เห็นไหม ไดโนเสาร์ โอ้ไดโนเสาร์เราเจอไดโนเสาร์แล้ว เราเจอไดโนเสาร์แล้วไปดิไปไดโนเสาร์ว้าว เห็นไดโนเสาร์ไหม ว้าว ไดโนเสาร์ โอ้ยได้ยินเสียงไดโนเสาร์อีกแล้ว เสียงไดโนเสาร์ เออ ว้าว้า ว้าสามเขา ลึกลึก ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ ว้าพยักหน้ามองใหญ่เลยนั่น อ๋อ โอ้เจอไดโนเสาร์อีกแล้วอ๋อ เจอไดโนเสาร์อีกแล้ว นี่ โอ้ไดโนเสาร์ร้อง เออ เสียงไดโนเสาร์มีมีได้ยินเสียงไดโนเสาร์อีกแล้ว ตรงไหนนะ ไหน โอ้ ตัว raptor หรือเปล่าตัวเนี้ย ใช่ raptor ไหม โอ้มาแล้วโอ้ โอ้ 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 โอ้ยทีเล็ก โอ้ตัวใหญ่เลยโอ้ย ตัวใหญ่แล้วคนนี้ โอ้
ยาหันหัวหน่อย แม่หน่อย อ่าหันหัวไม่ได้
ตัวเล็กจะกินปางไหมเนี่ย ทีเล็กจะกินปางไหมครับ อ้า
เหมือนห้าตัวเลย
นี่เขาขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้อ่ะ ขึ้นตรงนี้อ่า อันนี้จะเป็นโซนของผู้ใหญ่นะครับ นี่ เปอร์ อันนี้เป็นโซนของผู้ใหญ่นะครับ มาแล้วออกมาแล้ว มาแล้วไม่สีส้มมาแล้ว โอ้ เดี๋ยวสีเขียวมาแล้วสีเขียว อ่า เดี๋ยวเราไปตรงนี้ นี่จะเป็นโซนทิ้งดิ่งเปอร์ นี่อันนี้เป็นโซนคลื่นทะเลเทียม นี่ โซนคลื่นทะเลเทียม ชื่อโคโคนัทบีช เห็นไหมทะเลเทียม